โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลิปแรก 3 คู่นะครับไปเริ่มที่เวลา 6 โมงเย็น AFC Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับโยโกฮาม่ามารินอสทีมจากเจลีกจะเปิดบ้านเจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดจากไทยครับนัดแรกเป็นแบงค็อกเปิดบ้านเสมอมา 2-2 นะครับ มารินอสคืนวันนี้เนี่ยจะไม่มีเคนมัตสึบาระที่ติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงจากนัดแรก ตัวหลักๆก็โคตะวาตานาเบะคุมตรงกลาง แล้วก็มี 2 ตัวบราซิลนะครับ เอลแบร์กับแอนเดอร์สันโลเปสเหมือนเดิม ในขณะที่แบงค็อกของโค้ชแบนครับมีตัวหลักอย่างปกเกล้ารุ่งรัฐที่เป็นตัวไทยนะครับที่เหลือต่างชาติวันเดอร์ลุยส์มามูดเอดวิลเลนโมต้านะครับแน่นอนก่อนเกมเขายังมองมารินอสเป็นต่อเยอะมากนะครับด้วยความที่นัดแรกเสมอมาโอกาสแบงคอกก็ยังมีครับตามหน้าเสือมารินอสต้องยิง 2 ลูกพี่เจตมองว่าเยอะไปครับวัดใจแบงคอกของเราสู้ได้นะครับแพ้เต็มที่ไม่เกิน 1 ประตูครับเชียร์แบงคอกนะครับคู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนครับไปดูยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์รอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 ครับเกนจากเบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลนัดแรกมัคคาบี้เปิดบ้านชนะมาก่อน 1-0 นะครับเกนเนี่ยล่าสุดรั้งอันดับ 5 ในลีกเบลเยียมบุกชนะยูเป็นมา 2-0 ในเกมล่าสุดมีตัวหลักอย่างออมรีเกลเดลแมนนะครับคู่หน้าเป็นโมบดูซังโกตัวสวีเดนจับคู่กับทาริกทิสซูดาลีกองหน้าชาวโมร็อกโกครับเจอกับมัคคาบี้ไฮฟาแชมป์ลีกอิสราเอลอยู่ในช่วงรอลีกเปิดนะครับมีซุปปอตโกรูมีดานิเอลเลสโซวอยนะครับกองหน้าเป็นฟรานซ์ดี้เพียลอตกองหน้าตัวเก่งชาวเฮตินะครับแน่นอนก่อนเกมเกนเป็นต่อโดยสถานการณ์เนี่ยเกนต้องชนะเท่านั้นนะครับชนะ 1 ลูกต่อเวลาชนะมากกว่านั้นก็พลิกเข้ารอบได้ครับดูแล้วส่งบอลคู่นี้มีโอกาสสูงจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับวัดใจเกนในบ้านมีดีนะครับจะเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูในคืนวันนี้แต่จะเข้ารอบหรือไม่ไปลุ้นอีกทีครับปิดท้ายที่เวลาตี 3นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนาโปลีจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาจากสเปนนะครับนาโปลีผ่านเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม 4 นะครับผลงานชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านเสมอเจนัว 1-1 รั้งอันดับ 9 ในเกาโชนะครับตัวหลักๆก็ฟรองก์อองกิซ่าซานิลาฟโลบอตกาแนวรุกนำโดยควิชาควาลัสเกเลียมาเตโอโปลิตาโนกองหน้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับเจอกับบาร์เซโลนาผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่ม H ผลงานชนะ 4 แพ้ 2 นะครับล่าสุดบุกชนะเซลตาบิโก้ 2-1 รั้งอันดับ 3 ในลาลีกานะครับสภาพทีมไม่มีกาบี้ที่เจ็บแล้วก็ต้องเช็คเจ้าเฟลิกกับฟารานตอเลสดังนั้นแดนกลางจะเป็นเฟรงกี้เดยองอิลคายกุนโดกันเปดรีอาจจะใช้เจ้าหนูลามินยามาลนะครับกองหน้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เหมือนเดิมครับเจอกันล่าสุดในรายการนี้เมื่อปี 2020 ก็คือรอบนี้ด้วยนะครับบ้านนาโปลีจบ 1-1 บ้านบาร์ซ่าบาร์ซ่าชนะ 3-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงสูสีมากนะครับเอาง่ายๆฟอร์มไม่ถึงกับดีทั้งคู่ครับโดยเฉพาะนาโปลีอย่างไรก็ตามการได้โอซิมเฮนกลับมาและเล่นในบ้านด้วยเนี่ยสู้ได้แน่ครับบาร์ซ่าเกมไม่ถึงกับเนี้ยบเกมแบบนี้วัดใจนาโปลีครับพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยให้เชียร์นาโปลีครับสรุป3คู่คลิปแรกชอบไปที่แบงค็อกเกนและนาโปลีครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย